ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์ค่ะ ตรงนี้ถ้ามองเผินๆนะคะพี่แอนมันก็เหมือนกระชังปลาทั่วไป ตรงนี้มีความพิเศษยังไงคะ
อ่าตรงนี้ค่ะเราเรียกว่าหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนก็คือสั้นๆก็คือเรียกว่ากระชังปลาก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจุดตรงนี้จะเป็นจุดสาธิตการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะให้กับเกษตรกรทั่วไปนะคะว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังเนี่ยทำยังไงนะคะซึ่งในส่วนของภูมิศาสตร์ของเรา
อืม ค่ะ
มันเป็นลักษณะภูมิศาสตร์ที่ดีเป็นลักษณะอ่าวกึ่งปิดค่ะก็คือเหมาะกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ ในส่วนของที่นี่นอกจากจะเป็นจุดสาธิตแล้วก็ยังมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลาเก๋าปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาน้องแพทไปให้อาหารปลาฉลามข้างใน
อืม ให้อาหารปลาฉลามแพทไม่ได้เป็นเหยื่อใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าก็ไม่แน่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแล้วก็มีจุดชมวิวจุดถ่ายรูปอะไรเงี้ยอยู่ข้างในแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละบ่อแต่ละกระชังมีอะไรนะคะเรามีป้ายค่ะให้ความรู้ตรงนี้มีสัญลักษณ์คิว
<laughs> ได้ อืม อืม
อาร์ Code ค่ะสแกนได้เลยว่าแต่ละกระชังมีปลาชนิดใดอยู่บ้างค่ะ
อืม ว่าคุณอยู่ตรงไหนมันก็จะขึ้นว่าคุณอยู่ที่นี่แต่ละกระชังมีตัวไหนมั่ง
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ที่เห็นแล้วก็คือปลาฉลามค่ะคุณผู้ชมชักจะตื่นเต้นแล้วค่ะพี่แอนพาไปเลยดีกว่าค่ะ
อ่า ได้ข้างข้างในเลยค่ะ